สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อพ่องของแม่วีนะคะ เลขผีนานะคะ เข้ามา3งวดซ้อนนะคะงวดนี้ผีนาให้3โตหางเดียวนะคะเพิ่นว่าแถวบ้านเพิ่นซื้อเต็มหมดแล้วนะคะ แล้วก็เลขธูปเนี่ยจะเป็นของแม่วีนะคะ จะเป็นตัวใดเลขผีนาไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อถือมา3งวดแล้วเลขเพิ่นให้มาจากครู
โอ้ยน้ำ
น้ำยังล่ะ
เฮียน้ำนนทิยาเฮีย
น้ำเยีย น้ำเยีย
สิว่าน้ำหกก็สิว่าอันนั้น
โอ้พอเห็นหน้าเพิ่นได้หวะ
มันมืดปิดในเลยแต่พ่อ
บ่หนูของใจว่าถือมา3งวดนี่แหม
เขาเจ้าอยู่กลุ่มละใส่บ่ถึกสามงวดแล้วเด้เขาเจ้าถึกนี่งวดที่สี่
แต่ละงวดมันมาจากครู
สองสองมีแต่สองคู่
สองครูตลอด
เป็นเลขพระหรือเลขมักกะใส
ผู้ได้ถามเขาอ่ะเมื่อวาน
แต่ว่าที่พ่อได้มานี่คือไอ้
ว่าผมหาซื้ออยู่เมื่อวานก็ยังบ่ได้ว่าอันหมดเลย818มันออกมา7 718เนี่ย ให้สามตัว
พระเจ้าให้สามตัวมาเป็น718
ตัดเป็น1718แล้ว
1718
บ่อันเขามา3งวดนี่เขาบนหรือเขาล่าง
78
เขาล่าง
เขาล่าง
เขาล่างเขา
เขาล่างตลอด
อืม
แล้วงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดมาแน่พ่อ
ก็ยังว่านี่แหละ เป็นเจ็ด ตรง8 817 718นี่แหละสลับกัน
718 817ให้สามตัวหางเดียวมาแต่ว่าบัดนี้
แล้วเลขสองตัวตัดเอาในหันบ่
อันบัดนี้พ่อว่าสิไปหาซื้อนี่81บ่มีขายแล้ว
บ่ เสียงยังตลาดแต่ตัวนี้ก็ยังบ่ค่อยมีที่ผมหาซื้ออยู่ที่บ้าน
ลอตเตอรี่ก็บ่ใครมี
817 718
บ่ใครมีบ่มีเลย หาซื้อบ่ได้เลย
เขาเลขเขานี่พันทุกเทื่อนี่ออกเป๊ะเป๊ะเลย
เดี๋ยวงวดว่าหันมันมาจังใดบอกไม่กันนะพ่อมันมาตัวใดงวดว่าหัน
มาตัวข้างล่างนั่นบ่มันออกข้างล่างนะว่าหั่นตัวใดก็ได้ข้างล่าง
59งวดที่แล้ว
59ตัว59นี่
งวดว่าหันเข้าข้างล่าง แต่ว่าเข้ามา3งวดแล้ว มันสิเข้าล่างตลอดบ่3งวด
เข้าล่างตลอดตามเขา
เอาแต่ว่าเลขคือมา3ตัวให้ตัดเอาบ่
เพราะว่างวดนี้เขาบอกว่ามันมีสามตัวงวดนี้สามตัว ถามเขาเมื่อวาน แล้วว่าเขาเอามาย่ำใดบ่พลาดที่เขาหาซื้อยากเลขนี่
บ่เต้ามายามใดหาซื้อยากโลด
เอามายามใดบ่พลาดเพิ่นว่าหาซื้อยาก
ตอนเลขเขาคือว่าเขาพันว่าทีหน้าบอกที่เลขสูง
เอา
เลขซุมนี่
บอกไปว่ามาเรื่องผีนาบอกแต่บัดนี้หนูก็นึกว่าเลขมีที่มา เพิ่นสิบอก
เลขน้าบอก
ทุกเที่ยเพิ่นบอก2โตบ่พ่อ เพิ่นคือบอกเพิ่นก็ถือ59บัดงวดนี้บอก3โตบ่
บอกสามตัว ว่ามัน เขาที่จะบอกที่เขาจะบอกนั่นผู้เขามาทกสย่างตลาด
ฮะ
พวกผู้ย่างตลาดว่าทกสคบเขา
พี่ทั้งพี่ยังแจ้งโอ้งวดนี้บอกยังก่อน เพิ่นว่ายังก่อน
718
718 818
ให้มันถือก่อน
แบงค์ขอจังเดียวให้มันถือ อืม
เจ็ด
คันถือกันดีรอด
เฮาก็ซื้อแล้วบอกเพิ่นโลดเลขจุดธูปผู้ข่อยถือทุกงวดแต่ว่างวดนี้จักสิถือบ่ถือแต่ว่าหั้งสิบอก
ตัวใด
516เลขจุดธูป มันสอบ
516
มันมากับเลขเขาตาม
ออกตาข้างล่าง มันสอบออกตาข้างล่าง
อืม
แล้วผมถือมือเศร้านี่
516 แต่ว่าเลขผีนานี่มันยังก็พอฮะ
ก็ยังว่า
7 7 1 718
7 7 1 8 8 1 7
718 817เลขผีนานี่
อยู่ทกสโอ้ถามงวดเลย
ถือมาสามงวดแล้ว
อ๋อแซวๆอยู่
อยู่กรมราชไสนี่เขาถือประจำนี่รอบปีมานี่
อันนี้เลขข่อยเลขจุดธูปข่อย
ฮอด 10 งวดผลอยู่หันทำแต่ว่าหมู่อยู่หันทุกผู้อยากบอกเจ้าดอกว่านี่โอ้ ไปซีมีแน่นึงคนเฒ่าๆวะผมถาม
จ้า
ชื่อรถลาบักลาบริษัท นี่เลขซึ่งแม่บอกนี่คือประจำ ผู้ละ20,000ผู้ละ 30,000ผู้ละ
718 718 781เฮาต้อง
แสนก็มี
อืม
ตัดเอาล่ะ
ตัดให้เป็นสามคู่
เออตัดออกมาได้สามคู่ไหมจ๊ะ
17 18
17 18 78
87 78
เลขผีนา
ต้องตัดไปสั้นเลขทีนะ
ถือมาสามงวดแล้วงวดนี้หางเดียว
หางเดียวพอหลอด
ที่ว่าทางพุ่นเต็มหมดแล้วมันบ่พอแถวบ้านเขาเจ้า
บ่มีเลยยังตลาดแถวทกสแล้วหัน
บ่มีขายแล้ว
อืมแค่นั้น
เขาขาย
แถว
เพิ่นบ่ได้
นั่งขาย
ย่างตลาดนี่ก็เต็มมาแล้ว
เอาไปย่างนี่ก็ไปทิมนะไปย่าง
เต็มแล้ว
อื
ผมหาซื้อว่ายังเลขผมจุดธูปอยู่
ม
เอานี่ไปถิ่มเนี้ย
ก็ยังบ่มีเนาะ
อันนี้เขาก็บอกไปเนาะหาเที่ยวทางบ้านเพิ่นมันบ่เต็มเนาะ
อืม
ทางบ้านเพิ่นบ่เต็ม
พอยังล่ะเพิ่นซื้อพอยังล่ะเพิ่น
ถ้าเดี๋ยวเพิ่นขอซื้อได้ที่เป็นโชคลาภเพิ่นเนาะ
นี่ นี่ตัวใหญ่ป้องคน
พอปองพอปอง
เป็นพี่อ้ายใหญ่นี่
อืมไปยังปอง คือเอิ้นง่ายแท้
พอปองว่าเลขตัวนี้หาซื้อบ่ได้ แถวย่างตลาดเต็มเบิดแล้วเลขผีนา
อืม
718 781พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อเด้อค่ะก็จังมาแบ่งเพิ่นนำเพิ่นหาซื้อบ่ได้
ทั้งหัวหน้ามีทั้งวันคำมาแก้ทั้งทั้งที่หาซื้อรถเขามีภาพที่
ครับ ทางใดมีอันนั้น ทางใดอันหาซื้อได้ก็
เลขสามตัวมันน่าสิซื้อได้เด้สามตัวสองตัวอาจจะบ่ได้
ซื้อได้พี่น้องเด้อ เลขสามตัว สองตัวก็บ่แน่บางหม่องก็บ่อั้นบางหม่องก็บ่เต็ม พี่น้องท่านผู้ชม
718 781เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้
บางวันนี่ซื้อหรอกเลข
ใจดีใจ
ดีมาดีนะ
แม่วีซื้อไว้แล้วบอกคือว่าใจดีใจงามเป็นตาถือ เลขผีนาเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเอาอันนี้มาเขียน
ตัวใด
เบิด1,000แล้ว
ซื้อเบิด 1,000แล้ว
ตัวใดซื้อหมด1,000
ลงทุนแล้วนะพี่น้อง
นะ
ลงทุนเป็นพันเลยแม่เพิ่นว่า
ตัวใดซื้อหมด1,000
อันนี้มา516 เลขจุด
516
ซื้อไปป่น
ธูปข่อย เลขจุดธูปข่อย
เลขจุดโอ้เลขจุดทูป
แล้วจุดธูปสั่นนี่ไหม ข่อยถึงทุกงวด
516
ข่อยถึงทุกงวดบ่เคยบอกไปเลยเสีย
ตรงกับเลขอันไอ้บัวขาวเนาะ
แต่ คนบอกซาซาคันคนมาถาม บอกตอนนั้นน่ะบ่ถือมันเปลี่ยนเลยแต่
จ้า
อืม
บอกทีเดียวแล้วก็แล้วเลย
จ้า
ของพ่อป้องนี่เลขผีนา
อืม
ของแม่หวีนี่เลขธูป
อืม
เพิ่นเป็นสามีภรรยากันค่ะ
เขาเจ้ามาบอกว่าเลขผีนะ7
เพิ่นบ่คิดว่าสิบอกเด้แต่ว่าเพิ่นถามข่อยว่าแม่น้องได้ตัวใดเลขตัวใดงวดนี้เพิ่นว่า
อืม
แม่น้องได้เลยว่าข่อยมัก81ข่อยว่าจังซี่แหละเอ้ามันคือมาตรงกันแล้วเพิ่นว่า
โอ้ เลขมันเลยตรงกัน
เออ
ตรงกัน
อืม
อันนี้ปีหน้าเขาเรียกปีหน้า
ก็เลยมันตรงกันเออแต่ว่าสิข่อยซื้อไปหลายบาทเด้เพิ่นว่าจังซี่นะ
718 781 อันนี้เลขผีนาเพิ่นว่าเขามา3งวดแล้วมันบ่แม่วี
อืม
ซุงวดเพิ่นคือถือข้างล่าง
เอามันออกข้างล่างเนาะ
เออเพิ่นก็สิซื้อตัดไปตัดมาเนาะแม่เนาะ
แล้วงวดนี้คือมี3ตัวบ่แม่นสิออกข้างบนบ่
เอากระซื้อทั้งข้างล่างข้างบน
เราเลขธูปแม่วีได้ตัวใดก่อน
เอ้า
516
ขายอีกแล้ว
เอาห
บอกทีเดียวกันแล้วเลย
เอาก็จำบ่ได้ไหม
นูสิจดลงแหม
เราสิบอกว่าเทื่อเดียวเราเว้าได้เทื่อเดียวอา
อ๋อ 516 อ๋อเว้าได้เที่ยเดียวโอเค
เออเราเว้าได้เทื่อเดียวเราอะ
อันนี้เลขธูปแม่วี
อืม ซื้อลงมือ
เราก็บ่มีบ่ได้รู้เนาะแม่เนาะเลขสิออกหยังแต่ว่า
ถ้ามาหูดอก
เราก็อยากเออ
ตักกันหูติดขายหน้ามัน แม่น
เลขอยู่ในนี่มันสิมีเลขผีนาเลขผีนา เออมันมืดไหมกล้องมืด เลขผีนานั่นถือมา3งวดงวดนี้718 781สำหรับเลขธูปแม่วีน่ะเป็น516นะคะพอปองแล้วบอกหน่อยๆแล้วไปเอารถแล้วเพิ่นขายของหมดแล้วเพิ่นสิกลับบ้านนะคะ
เมียใส่ไปถิ่มขยะแล้ว <laughs>
เลขผีนาบอก
718 781เลขธูปแม่วีน่ะ
1
ถือประจำเพิ่นว่า516นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัดเอาเด้อพี่น้อง
ครับตัดเอาเด้อครับเด้อ
ตัดเอาโลดพี่น้อง
พี่น้องคิดว่าจะลงทุนเลยลองตัดเบิ่งครับตัดไปลงทุนเบิ่ง
เลขพ่อปองนะคะเลขผีนาบอก 7 718
น่าจะเป็นโชคลาภนะครับ
ได้เรียกเลย
781เลขธูปแม่หวี 516เด้
อันนี้ผู้ใดฮู้ว่า
วัดได้เรียกเลย
อพี่น้องเด้อซื้อตัดไปตัดมาเด้อพี่น้อง
ได้ 51
ฮะ
51
ซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ ถ้าตรงก็เลขคอยก็ซื้อ ข้างหน้าข้างหลังอ่ะ ฮะ
โชคลาภโชคนี่ก็ได้
มันก็
มื้อนี้คึกคืนเนาะจ้ะพี่น้องคึกคืนในตลาด
มาคล้ายๆกัน มื้อนี้วันอาทิตย์รถ
วันอาทิตย์เนาะคึกคืน
หลายคนหลาย
ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อก็ให้แนวทาง
ตัดหน้าตัดหลังมันสิเป็น78 71 81เนาะคันตัดข้างหน้าข้างหลังมันสิเป็น78 71 18
แม่น เอาพี่น้องตัดเอาเด้อครับเด้อ
เอาเก็บไปบอกตามเขาก็
เอาโซ่กันหวานครับ
นี่ก็ได้แต่
แต่หาใครอยู่หมักเพื่อสิแพ้มันนี่
เขาบอกโทษเขาบอกว่าเอาจังไปเพ่งนี่ก็ได้เรื่องเพื่อนนะ
มันไม่มีเบอร์โทร
อ้าวขอบคุณพ่อปองหลายๆเด้อให้
เขาออกไปแล้วเขา
FC โชคหมานกันแนวทางของพ่อนะคะ เลขผีนานะคะ
ตลาดนัด
ครับครับครับไปขนาด
โชคมันน้ำกันคน
จ้าจ้าโอ้ขายของหมดกลับบ้านเลยบ่เนี่ย
จ้า
116
อืม
พอดีเดี๋ยวอัน
เอา